ตั้งสตาร์ทครับพี่น้อง ไปขนเฟืองต่อครับ ยังอยู่ประมาณห้าสิบกว่าก้อน เมื่อสตาร์ทคนแรก ผมเคยสตาร์ทคันนี้จักเทื่อ กับแลนลี่อีสานสามานจวดครับ อันนี้จะพาพี่น้องเขาไปขนเฟือง ขนมามันนี้ร้อยก้อน อันนี้เขาก็ได้สี่สิบเจ็ดก้อนสี่ห้าสิบสามก้อน กับทีมงานวัยรุ่น น้ำคำแดงครับ กับแลนลี่อีสานสามพันจวดมากับเครื่องร้อยสิบ คูโบต้าร้อยสิบนะครับ ลงแบบผาดโผนครับพี่น้อง สูงขนาด
อยากหนีไปอีกบ่ บ่แม่งบ่อยู่กับมึงแม่งนี่
กำเลียวฮักศอกครับพี่น้อง ระบบกำเลียวฮักศอก
ไปก็ได้ไปเปลี่ยนช่วงเนี้ย ช่วงไหนนะ อะไรดิ
ระบบกำเลียวฮักศอก สไตล์วัยรุ่นอีสานครับพี่น้อง กับแลนลี่อีสานสามพันจวด วัยรุ่นบ้านๆทั้งน้ำคำแดงครับ จังหวัดอุบลราชธานี ความเร็วประมาณอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าๆครับยี่ยี่สิบถึงสามสิบ ความเร็วของแลนลี่อีสานครับ นี่ครับเล่นลีอีสานครับสามพันจวดครับฮอตที ไม้เรียบร้อยครับ
เบรกเบรกเออ ถอยดักถอยดักถอยดักก่อนถอยดักก่อน
พวงมาลัยพาวเวอร์ครับ มือถอยสมัง มือถอยซ้ายสมัง นี่ครับพี่น้องครับ อีกห้าสิบกว่าก้อนครับนี่ กับเล่นลีอีสานครับ ทีมงานคนโดยเป็นรุ่นนำคำแดง
เจ็ด สี่มาสี่มาสี่แปดเก้าสิบสามปูน
ขอบคุณด้วยกับหนุ่มๆครับ หนุ่มรอนำคำแดง สี่คนครับมัน กับ ผู้ถือวิดีโออีกคนหนึ่งครับ
เอาขึ้นเลย
อัศยังเต็มที่ ครับมาเบิ่ง บอกหนามันครับ กับระบบไฮดรอลิกด้านหน้า
พอแล้วพอแล้วเอาขึ้นเทิงนี่สามพอแล้วพอแล้ว นกเพื่อให้ชุ่มกูนั่งเลยบ่ ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย